เอ้า มันคือมันหลับอยู่สิ หลับเสย หลับจังซี่ เฮ้ย ตื่น ตื่น เฮ้ย ตื่นทำไม ตื่น ตื่น ลุก มึงจะมาหลับอยู่จังซี่ เข้าไปในบ้านนี่ เข้าไปในบ้าน ลุก ลุก รุ่นหมาเห่าแล้วมันบ่นั่น ลุก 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 หมดสภาพนึง อยู่กับที่เณรน้อยสองโตน ลุก ลุก ถึงแล้วนี่ เร็ว ว่าแต่ผู้ใดมานอนอยู่ ใส่ ไป ลุกไป ลุกไป ลุก ลุก ปลุกบ่มา ดึงบ่มา มา เนาะ ต้นไม้เขาอยู่เฝ้าตุ๊กตานี่ ฮ้อนเฮือนพอแฮงแล้วยัง เอาไป หมดกัน หมดสภาพ โอ้ หมดกัน มา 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 ลุก พี่ ฮ้อนแล้วนี่ ลุก นี่ ฮ้อนเฮือนแล้วนี่ ถ่ายรูปใหม่ละ